ศึก K League 1 ฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศเกาหลีใต้ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ดำเนินมาถึงช่วงครึ่งทางของฤดูกาลกันแล้วนะครับ และวันนี้ครับ Mrdonutza Football จะพาทุกท่านบินลัดฟ้าไปยังแดนกิมจิ เพื่อชม สิบสอง สเตเดียมของทั้ง สิบสอง สโมสร ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข่งกันในฤดูกาลนี้แบบจัดเต็มกันเลยนะครับ เราจะพาไปดูว่าสนามแต่ละแห่งมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความจุผู้ชมมากน้อยแค่ไหน และเริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกมาตั้งแต่ปีใด โดยจะขอไล่เรียงจากสนามที่มีความจุผู้ชมน้อยที่สุด ไปจนถึงสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุด แต่ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจาก Mrdonutza Football กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบสอง Suwon Sports Complex Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Suwon FC โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองซูวอนในจังหวัดคยองกี มีความจุผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันดับที่ สิบเอ็ด DGB Daegu Bank Park สนามแห่งนี้ก็เป็นรังเหย้าของ Daegu FC สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดแทกู มีความจุผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า อันดับที่ สิบ Anyang Sports Complex Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ เอฟ ซี อันยาง ทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจาก K League ทู เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองอันยางในจังหวัดคยองกี มีความจุผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อันดับที่ เก้า Pohang Steel Yard Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของโปฮังสตีลเลอร์ส โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองโปฮังในจังหวัดคยองซังเหนือ มีความจุผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันดับที่ แปด Chuncheon Songam Sports Town สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Gangwon FC โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองชุนชอนในจังหวัดกังวอน มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สองหมื่น ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อันดับที่ เจ็ด Gimcheon Sports Complex Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของกิมชอนซังมู โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองกิมซอนจังหวัดคยองซังเหนือ มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพัน อันดับที่ หก Jeju World Cup Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเชจูยูไนเต็ด โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดเชจู มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด เราเดินทางมาถึง top ห้า กันแล้วนะครับ อันดับที่ ห้า กวางจู World Cup Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของกวางจู เอฟ ซี โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดกวางจู มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สี่หมื่นสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด อันดับที่สี่ แทจอน World Cup Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของแทจอนฮานาซิติเซน โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดแทจอน มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยสาม ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด อันดับที่สาม ชอนชู World Cup Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ส โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดชุนบุก มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด อันดับที่สอง Ulsan Munsu Football Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของอุนซานฮุนได ทีมแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและยังเป็นแชมป์สามสมัยติดต่อกันมาแล้ว โดยสนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในจังหวัดอุนซาน มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด และสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุดในฟุตบอล K League 1 ประจำฤดูกาลนี้ก็คือ อันดับที่หนึ่ง Seoul World Cup Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของ เอฟ ซี โซล โดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในกรุงโซล มีความจุผู้ชมถึง หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่ ที่นั่ง เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี สองพันเอ็ด และนั่นก็คือการจัดอันดับสนามฟุตบอลของทั้ง สิบสอง สนามในศึก K League 1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละสนามก็มีเอกลักษณ์ความจุและประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับ สนามไหนเป็นสนามโปรดของคุณผู้ชม หรือคิดว่าสนามไหนน่าไปเยือนที่สุด หรืออยากให้ Mrdonutza Football พาไปทัวร์สเตเดียมของลีกไหนประเทศไหนกันอีกบ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสนามฟุตบอลจากทั่วโลกที่ Mrdonutza Football เตรียมไว้ให้คุณ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ